โองมาดว้าวว้าว
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด และวันนี้มี FC ทักมาบอกว่าแหล่งที่เรามาจับ หลายเดือนที่แล้วที่เราไม่ได้ปลาเห็น FC บอกว่าปลากระลักลุยเลยใช่ไหมมัด
ใช่
วันนี้บังเอียดกับบังฟิกก็เลยลองมาสำรวจเลย
ดูไว้นะ
บังฟิกก็ไปดูที่เจ้าบังฟิกบังฟิกก็จะช้อนให้ดูและบังเอียดก็จะช้อนให้ดู
เดี๋ยวถ้าไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าไม่ได้มึงอาจจะ ตีกับไม้เรียวสักที ตีกับไม้เรียวสักที
ไม่ใช่ลำธาร ลำโค้ง จามลังกาวเดี๋ยวมึงจะดูสภาพแวดล้อมก่อนนะเมื่อก่อนเยอะนะที่นี่ทุกคนปลากัดแล้วก็สวยมาก แล้วก็ดูนะทุกคนเขาถมที่นะครับตรงนั้นที่มึงเคยไปแสดงหนังอังกอร์นะตรงนั้นนะ เดี๋ยวน้องถามตรงเลยแล้วว่าทำไมเรา ไม่รู้โอเค นี่นะเขาสร้างบ้านแล้วก็ถมที่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มึงอยากจะบอกน้องๆว่าหลายคนที่เม้นมาบอกว่าบังเอียด ไว้มันมั่งให้มันผสมพันธุ์กันให้มันผสมพันธุ์กันน้องๆเลยนะไว้นะเนี่ยพอไว้ถึงเป็นแบบนี้ทุกคน เขาถมหมด พอเขาถมหมดทีนี้มันจะสูญพันธุ์ทุกคนเราต้องจับพาไปเพาะเพื่อขยายพันธุ์และไปปล่อยที่แหล่งที่ว่ามันยังอยู่ดีและไม่โดนถม น้องๆรู้ไหมว่าทุกวันนี้เขาถมที่และเขาปลูกผักปลูกอะไรมันฉีดหญ้าฉีดอะไรนี่คือทำให้ปลาสูญพันธุ์หายไปจากหมด ฉะนั้นคนที่จับปลานะทุกคนต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมเขาจับไปกับหมดนะทุกคนเอาตัวเมียตัวผู้ไปเพราะเขาพาไปขยายพันธุ์อนุรักษ์ไว้เพราะคนรักปลากัดเขาจะรู้ดีว่าทำยังไงถึงอนุรักษ์ไว้ได้ฉะนั้นคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ก็เป็นกำลังใจขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอ่ะมึงเหยียดไม่ทันได้จับที่โอเคไปจับก่อนนั้น ขึ้นหัวมาขึ้นหัวมาโอเคนะทุกคน มึงเหยียดเอาจริงนะทุกคนมึงเหยียดไม่แน่ใจว่ากล้องมันดีไหมนะถุงมึงมาต้าถือถุงเลยนะ ไม่รู้ได้ไหมนะ ถ้าได้เดี๋ยวมึงเหยียดก็เรียกนะทุกคน เดี๋ยวมึงเหยียดจะพามาแลที่สำคัญก่อน เพราะว่าเขาถมที่แล้วนะทุกคนแต่ว่า FC ทักมาบอกว่ามีปลามีปลา แต่มึงเห็ดของมาแลที่บางเห็ดเคยได้ก่อนนะ เพราะว่าปลามันจะอยู่แถวๆ FC เปลี่ยนตึบๆเลยนะทุกคน ได้แต่กดกันบ้างไงเดี๋ยว แต่มันเคยมีปลานะครับเขียวปืดเลยนะที่นี่นะทุกคน นี่ถ้า FC ไม่ทักมาเห็นไม่มาแล้วนี่ เห็น FC ว่ามีนะ มีจริงไหมบังหมัด ไม่รู้นะเรามาดูกันนะ ถ้ามีมันก็น่าจะมีแถวนี้ทุกคน
ว่ามีแล้วบางมาดูมีแล้วแต่ว่า มันจับไปรอบแล้วไม่ได้ตัว
บังหมัดบังบิวเราบ้านแล้วเราบังหมัด
มาดูฝีมือ ลองคิดกันทุกคน
ถึงทางมันจะแบบ อลังการอ่ะ
ลำบากมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่อลังการเลย
แต่ว่าบางทีเห็นแต่หัวกัวตัวนี้มาเด้อ ต้องรอยปลากัดนี่มันน่าจะหายากนะ
จัดบางที ลงไปแล้วลงมาเปียกคนเดียว
เงียบเลย
เปียกไปลงแล้ว
จับเลยค่ะ
เงียบก่อนตำรวจดูก่อนนะทุกคน ฮ่ามึงมามึงเจอกับผีเลย ไม่ใช่มันร้อน
ไม่ดีอะ
ห้องมาเงียเจอหัวกูอ่ะ บอกเพื่อนมาจับปลากัดเห็นหัวกูให้เรา
มาลงมามา
จัดไป
ไม่ได้มาต้องเปียก
จัดไปน้องๆเห็นแต่หัวกลัวพี่น้อง
จัดไปน้องๆเลยเรา
เข้าตีนลงไปเอ้ยเข้าเท้าลงไปพี่น้อง
ถ้าเจอตัวเติบนี่แค่ได้แล้วไอ้พี่
เรียบร้อยน้องบิวไปสำรวจตามอยู่
มัน
ไป จัดไปน้องพี่ ดูที่ว่า FC จะโกหกเราไหมบอกว่าเกาะกวางเกาะกวาง
นี่แหละเกาะกวางทุกคน
นี่แหละเกาะกวางนี่ปีเดี๋ยวโกหกลาวนี่
นั่นไหนกวางมา
ตรงนี้มันเป็นปลาสามน้ำใช่ไหมหมัด น้ำอะไรบ้างหมัด อังหมัดน้ำอะไรบ้างบอกน้องๆไปดิ
น้ำเค็มน้ำจืด
น้ำเสีย
น้ำเสีย
สวย
ในช่วงนี้ ลองดู
เนี่ยมึงเห็นร่องรอยแล้วทุกคน
อยากเห็นมันนั้นเลยเห็น
มังหมัดมึงเห็นร่องรอยน้องๆมาเลยนะ
ยัดเข้าไปจากนี่เข้าไปข้างใน ไม่ใช่ยับมาจากข้างในออกข้างนอกมันวิ่งหมดใช่
น่าจะได้นะทุกคน
ยับเข้าใน
ได้แบบขี้มึงเงี้ย
กุ้ง
ออกกุ้งเหรอหมัด เด้มึงเงี้ยต้องมาในที่น้องๆรอยน้องๆช่อนเองหมัด เห็นรอยเดินเตียนหมดออกมาเนาะ
ใช่แล้วน้องๆก็มาเอาตรงไหนสักที
น่าจะแถวนี้เลยนะ แต่ตอนนี้เห็นแต่หัวกูนี่ไม่เห็นฟองประกาศเลยเดียว หรือว่าเราโดนหลอนเลย
โดนหลอนนี่หมดว่า
มึงอย่าช้อนเลยก่อนตา FC ว่า ไม่เจอทีนะ
น้องช้อนเลยที ยับยับ ยับพุ่งเลย
มันแรงพริกต้องช้อนมั่วไปก่อน วางไป
ยับไปมั่วเลย
ห่างมาเจอ หัวกลัว
มันไม่น่าใช่บุกแล้ว
ทีหลังเวลาใครเม้นอะไรมาเราก็ต้องรับดูและรับฟังให้มันนะ
ใช่มันจะพิจารณาแล้วนะถ้าไม่มีรอบนี้นะ บอกมันเกาะกวางเกาะกวาง เกาะกวางนี่ไหนกลางทะเลเหรอสิ บ้าเลย
มีแต่กุ้งนะตอนนี้นะมันจะเป็นหนองน้ำจริงหมดตรงนี้
ไม่ใช่นี่ กุ้งน้องพี
โอ่งมาดว้าวว้าว
อะไร
ปลาหมอ โหโหตำบ้าอะไรเงี้ย
ตามมึงมาเกือบ หรือว่าอยู่ในนี้
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ใครก็เข้าไปเลยหมัด เงี้ยไม่เข้านางหมัด หันเลย มึงหมัดเข้าไปเลยหมัด เข้าไปเลย ไม่เดี๋ยวเราได้แถวนี้ก่อนพี่ ถ้ามีมันก็มีนี่พี่ เนี่ยเห็นรอยเตียนหมดนี่หมัด อ่ะมีแต่กุ้ง
เป็นพี่ก็ว่า จะเปียกเห็นไหมพี่ผ่านมาแล้วล่ะ
FCO
โดนประจำ ยังไม่ล่า
ไม่หมัดเดี๋ยวลงในก่อนนี่ ตรงนี้น่าจะได้นะทุกคนนะ
ที่ไหนไม่ได้
ไม่พบทีอ่ะจริงไง สกปรกมาแล้วนี่
ไม่รู้
นี่ FC เห็นดูไหมเห็นไหม มาเดินผ่านอยู่ข้างวังนี่ ก็ถมเท่แล้วเรามันยังช้อนปลาอยู่เลย เนี่ยเงียบไปเลยตรงนู้นก่อนมันนะ เดี๋ยวตามมาเลยก่อนวิก
เราจะเชื่อใครได้อย่างนี้
เราเชื่อคนง่ายใช่ไหมหมัด
แล้วว่าเชื่อคนง่าย หากันแล้วเรามา
ในนี้นะยังมาเด้อ ในนี้แหละได้ยัง สาวว่าน้องก็บอกว่าในนี้แน่เลยมาเด้อ
ใช่ไหม
ไอ้ตัวนั้นไม่ใช่มั้งเนี่ย
ไม่แน่นั่น
ลงไปเลยอ่ะ
โดวังโดมียังมาเด้อ ไปเลยวังนู้นไปเลยวังนู้นก่อน เพราะว่าบางอย่างเคยได้วังนู้นนะ
อังโก
เดินกันลำบากนะทุกคน
นั่นเลยที่เขาแสดงอังโก
มัน นั่งมาตั้มน้ำตก ห่อจริงอะไรงูอะไรก็ล่ะ
ไปสำรวจทางดู
มาทุกคนมา โอ้โหมา น่าจะแถวนี้จริงมาเด้อ
แล้วยูคาสวย
วังนี้แน่เลย FC
เหมือนกับที่แสดงอังโกจริงอะไร
มันเลย แล้วบางเอียดนี่มาแดงมึงพิก
แสดงคนเดียว
มันเลย
เดี๋ยวมึงเหยียบฟังแล้วเดินวน
มันเลย ถ้าทักตัวนี่สวยเรื่องมาเด้อ ไม่น่าเลย
ไหนบอกมา ว่ามันคือสารภาพมาเลย ว่าร้อนร้อน
ฮ่าร้อนเองมาเราเจอ เนี่ย
ใช่เนี่ย
มาจับปลากัดไงเด้อ ประจำเลย เนี่ยวังนี้ยังหมัด ที่มึงเห็นว่ายังแน่ แต่ว่า
ว่ามันเหยียบเคยเชิญ
ใช่เคยชนได้ปิงควายเลย ในลงในรักตึกลงตึกก่อนนั่งมันนะ
ลงไปได้ถ้ามันเหยียบได้มันลงตามเลย
อย่าลงมังพิก
ถ้าเขาสามารถทำได้
โอ้มีการพักกันดูของเขา ตรงนี้นั่งพิกน้ำเห็นว่านายมันยังมีนะ
คงเหยียบมือทุกคน
จัดไป เราต้องไม่ลงเหรอ
เจอกุ้งนะ
นี่นะ
กุ้ง ทุกคนเหรอ พอตา จังหวัด สำหรับคลิปนี้เราโดนหลอกเหมือนเดิม ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์อย่าลืม subscribe ไม่รักตัว พบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อน จ้าแล้วครับ